วันนี้พาแขกอินเดีย มาจากโรงแรมแกรนด์ริชมอนด์เพื่อที่จะมาประชุมที่ Impact เมืองทองธานี ที่โรงแรมมี สามร้อย สามร้อย กว่าคน อันนี้คือรถบัสที่ใช้ บัสเบอร์เจ็ด คนขับชื่อหมี นี่คือเป็นแขกอินเดีย เป็นผู้หญิงเยอะมากมาประชุมที่ Impact เมืองทอง เดี๋ยวตอนเที่ยงคืนก็มารับลูกค้าอีกรอบ นี่คือบรรยากาศที่แขกอินเดีย ปีหนึ่งมาสองรอบ
Good morning.
นี่คือบรรยากาศยามเช้าต้องมารับแขกอินเดียไปทำซอมบี้ อันนี้คือรถ ที่มารับลูกค้าไปเมืองทองธานี Impact Arena เมืองทองธานี Arena ก็จะเป็นสถานที่จัดประชุมและจัดงานต่างๆ Exhibition and Convention Hall
Yes, yes,
นี่คือเพื่อนไกด์
Let's go, let's go.
นี่คือลูกค้าอินเดียที่กลับจาก conference ที่ Impact เมืองทองธานี ตอนนี้กำลังเดินไปที่บัสของแต่ละแต่ละคนต่อบัสบางบัสก็ออกแล้ว บัสบางบัสก็ยังไม่ออก บัสเรายังไม่ออกแขกยังไม่เต็ม นี่คือบรรยากาศตอนเลิกการประชุมที่ Impact เมืองทองธานีอันนี้มาส่งแขกที่เมืองเมืองทอง Impact เมืองทองอารีนาแล้ว นี่คือช่วงเช้าที่ต้องมาส่ง มาส่งถึงที่นี่ตอนตีห้าห้าสิบ ตอนนี้เขากำลังเรียงแถวลงจากรถ อันนี้บัสที่อยู่ข้างหน้าเราก็คือบัสที่รับมาจากโรงแรม บัสที่เจ็ด นี่คือแขกที่อยู่ในรถไม่สามารถจำหน้าแขกได้เพราะว่า เพราะไม่ได้มองหน้าแขกเลย อันนี้คือบรรยากาศในรถไฟฟ้า สีชมพู มีอยู่ หนึ่งสอง สามสี่ มีอยู่ สี่ เคบิน บรรยากาศ